แล้วกันเนาะไอ้ขึ้นสไลด์เลยนะผมมีสไลด์ประมาณสักห้าลายห้าสไลด์เอาคนนี้เอาซองเอาซองมาเนี่ย <laughs> นะครับก็ดีใจนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณท่านประธานนะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานด้วย น่ารักเสมอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอให้ทุกท่านเจริญเติบโตรุ่งเรืองเป็นตำแหน่ง อาร์ จี ดี เหมือนผมนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง Best Power ทุกๆท่านขอให้ทุกท่านอดทนอนาคตข้างหน้าขอให้ทุกท่านเติบโตยิ่งใหญ่เป็น อาร์ จี ดี ทุกคนในห้องนี้เลย เราจะสำเร็จยิ่งใหญ่ไปด้วยกันได้ไหม ผมทำได้ท่านทำได้ไหม ผมเป็น อาร์ จี ดี ได้ท่านเป็น อาร์ จี ดี ได้ไหม ผมกับภรรยาขึ้นตำแหน่งทั้งสองคนได้พวกท่านขึ้นได้ไหมฮะ ถ้าขึ้นได้ทุกท่านครับขอสายแรกเนาะวิกันเนาะ ก่อนที่ผมจะมีวันนี้ทุกท่านครับอยากให้ดูภาพนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ผมรวยมาก่อนนะครับทุกท่านครับ นี่คืออะไรครับ Best Power ศรีสะเกษครับ นี่คือ Best Power ศรีสะเกษ ในวันที่ผมมีโอกาสได้เริ่มต้นกับเบสทุกท่านครับผมถังแตก ถังแตกแปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีเงินเลยครับ ผมไม่มีเงินเลย ดูสภาพจุดเริ่มต้นของชีวิตผมทุกท่านครับ หลายๆท่านวันนี้อาจจะบอกก็ใช่นะสิคุณสนองรวยทุกท่านครับถ้าผมรวยผมคงไม่อยู่ในสภาพแบบนี้ใช่ไหม แต่มันเกี่ยวกันไหม มันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ใจ เราไม่สามารถเลือกเกิดได้ทุกท่านครับลองบอกตัวเองดูสิครับเราเลือกเกิดมาเพื่อเป็นคนจนหรือเป็นคนรวย จนหรือรวย วันนี้มันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่สำคัญในจิตเราครับว่าเราต้องการอะไรต่างหาก ดูรูปที่สองของผมครับ ผมไม่ได้เริ่มต้นจากความสมบูรณ์แบบ ดูสีหน้าผมสิ อดไหมฮะ อยากไหมครับ เหี่ยวไหมครับ ย่นไหม บอกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ใจ ไม่สำคัญนี้วันนี้เราจะเป็นอะไรมันสำคัญต่างหากคือพรุ่งนี้เราต้องการเป็นอะไรต่างหาก จริงไหมจริง ทุกท่านครับขอสไลด์ถัดไปครับ หลังจากนั้นผมมีโอกาสได้มาเจอกับบริษัท Best Power ท่านประธานตามผมมาเจ็ดปีสุดยอดของท่านประธานสุดยอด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 แห่งความขยันความอดทนความพยายามขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานครับ ในวันที่ผมมีโอกาสได้เจอท่านประธานสาธิตผงซักฟอกทุกท่านครับหนึ่งกิโลร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบเก้าบาทผมบอกได้เลยว่าผมเจอเส้นทางของความร่ำรวย ผมไม่เคยเจอสินค้าที่ไหนคุณภาพดีราคาถูกแบบนี้ ผมเจอครีมอาบน้ำราคาร้อยกว่าบาทผมบอกกับตัวเองเลยว่าแบบนี้คนจนก็ซื้อได้คนรวยก็ซื้อดี ซึ่งของเหล่านี้เราใช้ไหมครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาเราต้องแปรงฟันไหมอ่ะอาบน้ำไหมอ่ะสระผมไหมถูพื้นล้างจานล้างห้องน้ำไหม ไปซื้อที่อื่นได้อะไรกลับมาไหม แต่ถ้าวันนี้เราแค่เปลี่ยนที่ จ่ายย้ายที่ซื้อมาซื้อที่ไหนครับ ซื้อที่ไหนครับ แล้วทำไมต้องซื้อที่ Best Power ล่ะ ดีที่สุดไหมดีที่สุดไหม ถูกที่สุดไหม ถ้ามันดีกว่าเราเก็บความลับเอาไว้ไหมครับ มีพ่อรักพ่อไหม มีแม่รักแม่ไหม ผิดไหมที่เราจะบอกต่อ เราอยากรวยไหม อยากรวยไหม อยากขับรถเบนซ์ไหม อยากเป็นเศรษฐีไหม หาคนมาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแบบเรากี่คนครับ ห้าคนเอง คนไทยมีกี่คน เจ็ดสิบกว่าล้านคน หาได้ไหมครับผมมีโอกาสเจอท่านประธาน present ทุกท่านครับผมบอกได้เลยว่าทำไมเจ็ดปีที่แล้วผมไม่ฟังท่าน ทำไมผมมันหน้าโง่อยู่ทำไมทำไมอวดฉลาดอยู่ทำไม ดื้ออยู่ทำไมบ้า